สวัสดีครับ ผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแทรกเตอร์ดำครับ ก็พบเจอกับผมครับกับเช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก็สำหรับเช้านี้นะครับ ผมจะพามาดู อิเซกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ แรงม้ามือสองนะครับคันนี้นะครับ เนาะก็เป็นรถปี หกสอง นะครับ ผมก็มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ก็ ชุดของเหลวผมก็เปลี่ยนถ่ายให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันคานหน้าน้ำมันไฮนะครับ แล้วก็ชุดใบดัน ผมเก็บสีให้นะครับอ่า ผมเก็บสีให้ แล้วเดี๋ยวผมเปิด ใต้ฝากระโปรงให้ดู นะครับ ก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็นกองรุ่นใหม่ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิป ที่ผ่านมานะครับ ว่ากองรุ่นใหม่นะครับ ก็ จะดีกว่ารุ่นเก่านิดนึงตรงที่อ่ากองรุ่นเก่าอากาศ จะเข้าไปเฉยแต่ถ้าเป็นกองรุ่นใหม่อากาศจะหมุน อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่นะครับ นี่มือสองนะครับอ่าก็สภาพเดิมๆยังสวยอยู่เลย <coughs> ต่อไปนะครับก็จะเป็นล้อยางนะครับ ล้อยางนี้ก็เป็นล้อเดิมเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับ อ่าหน้ายางของคันนี้ก็ เก้าจุดห้า นะครับ ยางของโอตานินะครับเป็นยางแท้คู่ตัวเลยนะครับ เครื่องก็ยังใส่กริปนะครับกองโซล่าผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ตรวจเช็คเกียร์นะครับ ให้เรียบร้อย นะครับ ก็สำหรับคันนี้เป็นรถปี หกสอง นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับท่านใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สีกระทะล้อผมก็จะเก็บให้นะครับ สีตัวรถผมเก็บให้นะครับเนี่ยเพื่อความสวยงามนะครับ ป้องกันสนิมด้วย นะครับ ชุดของเหลวผมเปลี่ยนถ่ายให้แล้วครับดูจากตาแมวได้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี หกสอง นะครับมีเล่มพร้อมโอนห้าร้อยเก้าสิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนผมไปส่งให้นะครับของผมก็ขายเป็นเงินสดนะครับออกผ่านสหกรณ์ธกสได้นะครับ ถูกอกถูกใจหรือที่ ก็มาจำกันไว้นะครับเงินพร้อมก็นัดส่งรับรถกันนะครับ ก็สำหรับรถทุกคันนะครับ อ่าผมก็จะเก็บรั่วซึมเยิ้มนะครับไม่ว่าเป็นซิลล้อหน้าซิลเพลาตั้งอ่า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับ อ่า อืม นี่ยกล้อลอยเลยนะครับ อืม ครับนอกจากชุดใบดันที่ผมเก็บสีให้แล้วครับพวกรั่วซึมเยิ้มซิลล้อหน้าซิลเพลาตั้งอะไรผมก็จะตรวจเช็คเก็บให้นะครับอ่า ช่างก็ได้ทดลองขับนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์เครื่องอ่าลองผมมีช่างทดลองให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งาน ครับก็เดี๋ยวเราลองมาฟังราคากันดูบ้างนะครับสำหรับ อิเซกิ ห้าสิบสี่ แรงนะครับมือสองคันนี้นะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับตัวรถใบดัน ผานผานห้าก็ได้ผานหกใบยี่สิบสี่ก็ได้นะครับแล้วก็โรตารี่สองเมตรนะครับผมให้โรตารี่สองเมตรราคานะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทอ่าส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับอ่าไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะครับจังหวัดไหน อ่า ท่านใดสนใจก็ลอง add ไลน์หรือโทรมาคุยกับผมได้นะครับหรือท่านใดที่อยากจะมาดูมาชมรถก็มาที่อิเซกิกำแพงเพชรนะครับสี่แยกสลกบาทตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ ฝากอิเซกิคันนี้ไว้ด้วยนะครับห้าสิบสี่แรงมือสองนะครับรถปีหกสอง นะครับห้าร้อยเก้าสิบสี่ชั่วโมง นะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับราคาอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่ถ้าท่านใดที่ ไม่เอาผานหรือเอาแต่โรตารี่หรือเอาโรตารี่แต่ไม่เอาผานราคาก็จะลดลงไปนะครับสนใจโทรมาคุยกันได้หรือ add ไลน์มาขอดูรูปชมรถกันได้หรือท่านใดที่อยากจะมาลองชมตัวจริงมาลองขับมาที่อิเซกิกำแพงเพชรได้เลยครับ สี่แยกสลกบาทตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ฝากห้าสิบสี่แรงมือสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับก็สำหรับผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแทรกเตอร์ดำนะครับก่อนจากลากันวันนี้ผมก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยครับเผื่ออนาคตท่านใดที่ อยากจะ มองหาอิเซกิ นะครับไว้ใช้ครับมือสองติดต่อผมได้เลยนะครับ มีทั้ง สี่สิบแรงสี่สิบสองแรงห้าสิบสี่แรงได้ลองโทรมาคุยกันครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ